สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับแล้ววันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่แห่งวงการของพัดลมก็ว่าได้ครับเพราะนี่คือพัดลมคลิปหนีบครับ เห็นไหมครับเห็นเป็นตัวหนีบแบบนี้มันทำให้เราสามารถเอาไปติดได้ทุกที่ครับเราร้อนตรงไหนเราหาที่ที่มันจะหนีบได้หนีบปุ๊บเย็นได้เลยนะครับนี่เท่มากที่สำคัญก็คือตรงหัวพัดลมเนี่ยมันก็หมุนได้360องศาครับนี่หมุนได้ทุกด้านเลยเห็นไหมครับหมุนไปหมุนกลับได้หมดนะครับพัดขึ้นลงได้นี่เห็นไหมพัดขึ้นลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับเพราะฉะนั้นจะอยู่มุมองศาแบบไหนก็ไม่ต้องกลัวครับเย็นได้แน่นอนครับนี่โอ้โหคนคิดที่สุดยอดเลยนะครับ
555INFINITY.
ตรงนี้ครับด้านหลังครับมีช่องเสียบสายชาร์จแล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับตรงนี้มีฐานจะเป็นฐานก้อนใหญ่ๆที่แบบต่างประเทศชอบใช้กันนะครับประมาณนี้เผื่อบางทีแบตมันมีปัญหาเสียพังก็จะได้เปลี่ยนได้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งเครื่องนะครับตรงนี้เขาทำมาให้นะปกติตัวอื่นเวลาที่มันมีแบตในตัวที่ชาร์จได้ก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่ามันปิดแบบแกะออกมาไม่ได้ตัวนี้เขาให้เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยกะว่าใช้ยาวๆเลยว่างั้นนะครับอ่ะโอเค นี่ครับถ้าแบตหมดก็เสียบสายชาร์จตรงนี้เขามีสายชาร์จมาให้ด้วยในกล่องตอนที่ซื้อมาแต่แรกนะครับเอ้ยสายก็โอเคนะสายก็หนาอยู่นะ ผมเปิดปิดครับกดแล้วมันจะวนๆครับมี3ระดับแล้วก็ปิดครับมันจะวนกันดูนะกดครั้งที่1ครับนี่พัดลมเปิดเห็นไหมครับ ระดับที่1ครับไประดับที่2ระดับที่3กดอีกครั้งจะวนปิด แค่นี้เลยครับเป็น item ที่ผมว่าโอเคมากๆมันเหมาะกับเมืองไทยเป็นอย่างยิ่งเลยครับเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะอยู่ตรงไหนก็ร้อนไปหมดเลยการมีเจ้านี่ติดไว้มันสะดวกสบายนะครับไม่ต่างกับพัดลมใหญ่ๆที่เราจะต้องแบบเฮ้ยโหตัวใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยยกไปไหนไม่ได้มาแล้วแต่ว่าแบบตัวที่แบบคล้องคออะไรอย่างเงี้ยหลังๆมันก็มีข่าวมาว่าเอ้ยพวกอย่างนั้นมันก็อันตรายต่อร่างกายเราโอเคก็ตัดไปนะครับเป็นแบบนี้แล้วกันไม่ต้องโดนตัวเราแต่ว่าใช้ได้ทุกที่เหมือนกันนะครับ เวลาใช้งาน มีตัวอย่างไหมเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยลองเอาไกลๆแล้วตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับสมมุติว่าเนี่ยปุ๊บเราเจอมีที่พอจะหนีบได้นะครับเราก็หนีบมันไป นี่หนีบมันอย่างนี้อ้าวทำไงอ่ะพัดลม นี่ครับผมบอกไปมันหันได้เห็นไหมมันหันได้หมดเลยนะแล้วก็หันไปปึ๊บแล้วก็เปิดได้ เห็นป่ะ ดูดิ ดีมาก โอ้โห มันหันปรับหมุนได้หมดเลยอิสระมากนะครับหรือบางทีเราจะอยู่ที่โต๊ะโต๊ะนี้ได้พอดีเลยโอเค นี่ เห็นไหมครับโต๊ะหนีบโต๊ะเลยปุ๊บหันหน้ามา เห็นนะ เฮ้ยโอเคเลยครับเห็นไหมแล้วก็เปิดได้อีก ไหนอยู่ไหนละ เห็นนะอ๋อเฟียวบอกแล้วครับใช้ได้ทุกที่จริงๆครับหรือบางทีเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยครับโอ้ร้อนร้อนร้อนใช่ไหมครับนี่พัดลมถ้ามันมีที่หนีบตรงไหนก็ได้อันเนี้ยหนีบกับขาอย่างนี้ก็ได้โอเค แล้วก็เปิด แล้วก็หันขึ้นมา เนี่ยแค่นี้เห็นไหมครับอ๋อหมุนได้ด้วยหมุนซ้ายขวาได้ด้วยดิหมุนอย่างนี้ โดนเห็นป่ะ สบายครับใช้ทุกที่ครับหรือถ้าเกิดว่ามันเป็นโต๊ะที่ไม่มีที่หนีบที่อะไรจริงๆเนี่ยเรามองหารอบๆตัวอะไรที่มันพอจะหนีบได้เอาไปหนีบเลยครับหนีบปุ๊บแล้วก็เปิดใช้ได้แบบนี้เลย เยี่ยมโอ้ให้เป็นคนคิดครับนี่สุดยอดคลิปติดตรงไหนก็ได้หมุนซ้ายขวาขึ้นลงได้นั่นหมายความว่าก็รอบทิศทางว่าอยู่ตรงไหนมันสามารถเป่าได้หมดแน่นอนนะครับนี่นะครับวันนี้ก็เป็นรีวิวของเจ๋งๆง่ายๆที่แบบมันไม่ได้มีอะไรเป็นแค่พัดลมเฉยๆแต่ผมได้รับมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจจริงๆอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนให้ได้รู้กันนะครับอย่างที่บอกไปเมืองไทยเป็นเมืองร้อนเหมาะอย่างยิ่งกับสังคมไทยมากตัวนี้ <laughs> งั้นได้เพื่อนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมผมลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับเริ่มเข้าให้ที่เป็นตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันซึ่งแน่นอนครับมันไม่ได้มีตัวนี้ตัวเดียวมันมียี่ห้ออื่นรูปอื่นแบบอื่นเยอะแยะมากมายเพื่อเรามาดูก็ได้เผื่อไม่ชอบแบบนี้ชอบรูปทรงอื่นชอบฟังก์ชันที่เหนือกว่าราคาสูงขึ้นอะไรก็ได้แล้วแต่ลองไปดูเลยนะครับผมเข้าต้นทางให้เป็นตัวนี้นะครับลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับเยี่ยมเย้ครับงั้นก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อเจ้าตัวนี้ไปเราก็จะไม่ต้องร้อนอีกตลอดกาลว้าวเจอกันครับสวัสดีครับ Yeah.